สวัสดีค่ะทุกคน มาอัปเดตพริกให้ดูค่ะหลังจากที่ปลูกใส่กระสอบปุ๋ยเอาไว้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มสวยงามเนาะ ปลูกพริกในกระสอบนะคะง่ายค่ะเห็นเขาบอกกันว่า ดกด้วยนะคะก็ลองดูนะคะเพื่อที่ว่าเวลาหน้าหนาวเราจะได้ย้ายเก็บเข้าไปข้างในได้ค่ะทุกคน แกก็ปลูกแค่ พริกตรงนี้ก็ปลูกแค่เจ็ดถุงเองค่ะเพราะว่าแขกลงในแปลงดินไว้เยอะแล้วนะคะ นี่แขกก็เอามาวางเรียงยาวไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ตรงใกล้ๆสวนหลังบ้านนี่เองค่ะ นี่แขกก็ปลูกแค่เจ็ดกระสอบค่ะทุกคน <laughs> ลองดูเนาะลองดูถ้าเราไม่ลองก็ไม่รู้ค่ะทุกคน ก็มาวางวางไว้แบบนี้เนาะแขกก็จะรดน้ำทุกตอนเย็นนะคะเย็นบ้างเช้าบ้างนะคะ นี่ก็สวยงามก็ลองดูนะเพราะเห็นเพื่อนๆเขาบอกว่ากลุ่มเกษตรเขาบอกว่า ปลูกใส่กระสอบปุ๋ยแบบนี้จะทำให้พริกสวยงามแล้วดกด้วยนะคะแต่แขกก็ไม่มั่นใจไม่ confirm นะคะ ก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันไปตลอดนะคะ ก็ลองดูรอดูแบบนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมต้นกล้วยเนาะที่แขกลองสั่งซื้อมาจากซิซิเลียนะคะมาปลูกดูทีแรกนึกว่าตายแล้ว พอหน้าร้อนทอยอดออกมาอีกค่ะทุกคนเดี๋ยวไปอัปเดตให้ดูค่ะ นี่ไงอันนี้ก็คือต้นกล้วยที่แขกซื้อมาปลูกเนาะพอหน้าหนาวมานะก็ไม่มีใบเลยพอหน้าร้อนมาที่แรกแขกนึกว่าเขาตายแล้วนะทุกคน นี่ แตกยอดออกมาอีกค่ะไม่ตายนะคะสรุปแล้วไม่ตายสวยงามสวยงามเนาะ นี่นะคะ อันนี้เป็นสวนหลังบ้านนะคะอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยค่ะ ให้น้องๆคนอุไครนาเขาปลูกมันฝรั่งนะคะแขกก็เอาพริกเอาอะไรเอาต้นกุหลาบโรสฮิปมาลงไว้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกุหลาบโรสฮิปนะอันนี้แขกเพาะด้วยเมล็ดพันธุ์ค่ะ อันนี้ก็คือแปลงมันฝรั่งน้องๆเขาปลูกนะคะเพราะว่า น้องเขามาเช่าบ้านอยู่แล้วก็ไม่มีไม่มีที่ที่จะปลูกผักแขกก็เลยแบ่งที่ตรงนี้ให้เขาปลูกมันฝรั่งไปค่ะ ทีแรกกะว่าจะเอามาปลูกผักไทย น้องเขาก็ <laughs> ปลูกแม้กระทั่งสตรอเบอรี่เห็นไหมคะ อืมนี่ทุกคนนี่อยากนำเสนอทุกคนมากอันนี้ก็คือกุหลาบโรสฮิปนั่นเองนะคะอันนี้ที่แขกทดลองเพาะด้วยเมล็ดพันธุ์นะคะทุกคนสวยงามมากนะคะ นี่นะให้ให้ทุกคนดูก่อนนะ เพราะพอเขาพอเขา โตขึ้นมาหน่อยแล้วแขกเอามาลงแปลงดินเห็นไหม เขาสวยงามนะคะเขาสวยงามมากเห็นไหมคะ โตไวแล้วก็สวยงามแล้วเดี๋ยวแขกจะให้เพื่อนๆไปดูความแตกต่างว่า ระหว่างที่เอาผักผลไม้หรือว่าดอกไม้ใส่กระถางกับลงแปลงดินเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง อันนี้ก็คือเพราะด้วยเมล็ดพันธุ์เหมือนกันพร้อมกันด้วยอันนี้เอามาลงที่แปลงดินนะคะกุหลาบรสฮิปสวยงามมากแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ปลูกในกระถางนะคะแตกต่างกันไหมนะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือโรสฮิปเหมือนกันนะคะกุหลาบโรสฮิปนั่นเองนะสรรพคุณก็เยอะแยะมากมายเนาะ ก็คือมีลงคลิปไปหลายคลิปแล้วนะคะ แต่มันไปอยู่ในช่อง Ken ไลฟ์สไตล์ตอนนั้นนะคะ อันนี้กุหลาบโรสฮิปตะกี้ที่ให้เพื่อนๆดูนะอันนั้นก็คือเพราะเพาะเมล็ดเหมือนกันนะคะเพราะพอเขาโตขึ้นมาแล้วเอาไปลงแปลงดิน อันนั้นสวยงามมากนะต้นใหญ่ด้วยแต่อันนี้แขกเอามาปลูกลงกระถางนะคะทุกคนดูความแตกต่างนะคะนี่แหละที่หลายๆคนบอกว่าปลูกพืชผักในกระถาง ให้ผลผลิตดีให้ผลผลิตดีแต่แขกไม่เชื่อนะคะไม่เชื่อเพราะว่าแขกมีลองหลายอย่างแล้วนะคะไม่ว่าพริกหวานปาปริก้านะคะเคยปลูกเอาลงแปลงดินนะคะลูกดกมากจนกิ่งหักต้องหาเชือกมาผูกยึดไว้กับหลักไม้นะคะแต่พอเอามาใส่กระถางนะมีลูกแค่สองสามลูก นะปั๊บปาปริก้านะคะแล้วอันนี้ก็ให้ดูความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งระหว่างโรสฮิปที่เพาะด้วยเมล็ดเหมือนกันนะคะโตพร้อมกัน อันนึงเอาไปลงแปลงดินสวยงามมากนะคะอันนี้ปลูกในกระถางทุกคนเห็นไหมไม่ค่อยสวยเห็นไหมคะนี่แหละคือความแตกต่างนะคะแต่ทีนี้แขกก็ เคยเข้าไปดูคลิปของเพื่อนๆนะคะหลายๆคนที่บอกว่าปลูกผักในกระถางก็สวยงามแต่แขกไม่ ไม่เชื่อนะคะไม่เชื่อเพราะว่าแขกมีลองหลายอย่างแล้วนะคะ แล้วอันนี้ก็คืออันนี้ที่แขกเพาะเมล็ดผักไทยทิ้งเอาไว้นะคะอันนี้แขกก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเพาะเพาะ เยอะหลายอย่างมากมายนะคะทุกคนผักบุ้งหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะหรือใบกะเพราหรือใบอะไรแขกก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เพาะเรดิสเอาไว้นะคะ แล้วก็มีเพาะหลายอย่างค่ะ อันนี้ตะไคร้ของปีที่แล้วไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเลยพี่พลอยดูนะคะสงสัยจะไม่รอดนะสงสัยพี่พลอยต้องส่งมาใหม่แล้วล่ะค่ะ อันนี้ว่านหางจระเข้ <laughs> จะรอดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะคะทุกคนอันนี้คือว่านหางจระเข้นะคะ แล้วก็อันนี้ทดลองเพาะเมล็ดผักไทยเอาไว้นะคะทุกคนยังไม่โผล่ขึ้นมาเลยอันนี้ก็คือมะระที่เพาะเอาไว้เนาะก็โผล่ขึ้นมาหน่อยเห็นไหมคะทุกคน เออ แต่ว่านหางจระเข้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเพื่อนมาดูอันนี้
เพื่อนๆอีกฝั่ง
อันนี้ก็คือมะเขือนะคะ มะเขือลูกสีขาวลูกใหญ่นะคะ แขกซื้อมาสองต้นเพื่อเอามาทดลองปลูกในกระสอบให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเขาจะออกลูกเยอะไหมนะคะทุกคน แต่จริงๆแล้วที่สวนพวกแขกอะปลูกลงแปลงดินเยอะมากแล้วนะคะ มะเขือเนี่ย ไม่ว่ามะเขือยาวสีม่วงมะเขือกลมมะเขืออะไรนะคะเนาะอันนี้ก็เอาซื้อมาซื้อมาสองต้นแล้วลองเอามาสอบ เอามาสอบ เอามาปลูกใส่กระปุ๋ย กระปุ๋ย โอ้ยพูดผิดกระสอบปุ๋ยดูนะคะ ว่าเขาจะออกลูกสวยงามเหมือนกับลงแปลงดินไหมนะคะ ทุกคนก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆดู แขกก็มีการทดลองหลายอย่างทั้งปลูกในกระสอบปุ๋ย แล้วก็ปลูกในกระถางนะคะ ทุกคน เนี่ย เนี่ย อันนี้ก็คือต้นมะยมฝรั่งนั่นเองเนาะ ยังอยู่สุขสบายดี อันนี้ก็คือโรสฮิปเหมือนกันนะคะ ทุกคน กุหลาบโรสฮิปเหมือนกัน แต่อันนี้นะแขกไปตัดกิ่งเอามาเสียบลงดินนะเขาก็ติดนะคะ ทุกคน อันนี้ก็สวยงาม อยู่ในกระถาง อยู่ในกระถาง อันนี้ก็มะยมฝรั่งอีก มะยมฝรั่งแขกปลูกสีขาวแล้วก็สีแดงนะคะ สีเหลืองแล้วก็สีแดงค่ะ สวยงามนะคะ สวยงาม อันนี้คือเมื่อวานนี้แขกลองเพาะแรดิชนะ ใส่กระสอบปุ๋ยดูนะคะ แล้วก็เพาะเมล็ดอัญชันใส่กระสอบปุ๋ยดูนะคะ ดูว่าเขาจะขึ้นไหมนะคะ ทุกคน นี่แหละ อันนี้ก็คือนี่ อันนี้ก็โรสฮิปนะ ปลูกจากกิ่งไปตัดกิ่งมาแล้วก็มาเสียบลงดินเขาก็ติดเห็นไหมคะ ปลูกไม่ได้ยุ่งยากนะคะ แต่ถ้าเราเอาไปลงแปลงดินน่าจะสวยกว่านี้ แต่อันนี้แขกปลูกใส่กระถางไว้ อันนี้ก็ลองเพาะเมล็ดอะไรไม่รู้ ผักไทยนะคะ ไม่ขึ้นเลยนะคะ ทุกคน โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ คอยติดตามกันต่อไประหว่างปลูกผักใส่กระสอบปุ๋ย ใส่กระถางกระลงแปลงดินนะคะ แตกต่างกันยังไงนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ